ความมืดที่มืดกว่าโลกันตนรกคืออะไร ในความหมายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าขอน้อมนำคำสอนของพระพุทธเจ้า ในพระสูตรที่ว่า การไม่รู้อริยสัจมืดยิ่งกว่าโลกันตริ มาสาธยายค่ะ ภิกษุทั้งหลาย โลกันตริมีแต่ความทุกข์ มืดคลุ้มมัวเป็นหมอก สัตว์ในโลกันตรินั้นไม่ได้รับรัศมีพระจันทร์และพระอาทิตย์ซึ่งมีฤทธิ์มีอานุภาพมากอย่างนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ความมืดนั้นมาก ความมืดนั้นมากแท้ๆ ความมืดอย่างอื่นที่มากกว่า และน่ากลัวกว่าความมืดนี้มีอยู่หรือ ภิกษุทั้งหลาย ความมืดอย่างอื่นที่มากกว่า และน่ากลัวกว่าความมืดนี้มีอยู่ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ความมืดอย่างอื่นที่มากกว่า และน่ากลัวกว่าความมืดนี้เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ก็สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่ง ย่อมไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกข์ นี้ทุกขสมุทยะ นี้ทุกขนิโรธะ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้น ย่อมยินดีในสังขารทั้งหลาย ซึ่งเป็นไปเพื่อความเกิด ความแก่ ความตาย ความโศก ความร่ำไร ความทุกข์ ความโทมนัส และความคับแค้นใจ ครั้นยินดีแล้วย่อมปรุงแต่ง ครั้นปรุงแต่งแล้วย่อมตกไปสู่ความมืด คือความเกิดบ้าง ความแก่ ความตาย ความโศก ความร่ำไร ความทุกข์ ความโทมนัส และความคับแค้นใจ เรากล่าวว่า สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้น ย่อมไม่พ้นไปจากความเกิด ความแก่ ความตาย ความโศก ความร่ำไร ความทุกข์ ความโทมนัส และความคับแค้นใจ ย่อมไม่พ้นไปจากความทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย ส่วนสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่ง ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกข์ นี้ทุกขสมุทยะ นี้ทุกขนิโรธะ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้น ย่อมไม่ยินดีในสังขารทั้งหลาย ซึ่งเป็นไปเพื่อความเกิด ความแก่ ความตาย ความโศก ความร่ำไร ความทุกข์ ความโทมนัส และความคับแค้นใจ ครั้นไม่ยินดีแล้ว ย่อมไม่ปรุงแต่ง ครั้นไม่ปรุงแต่งแล้ว ย่อมไม่ตกไปสู่ความมืด คือความเกิดบ้าง ความแก่ ความตาย ความโศก ความร่ำไร ความทุกข์ ความโทมนัส และความคับแค้นใจ เรากล่าวว่า สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้น ย่อมพ้นไปจากความเกิด ความแก่ ความตาย ความโศก ความร่ำไร ความทุกข์ ความโทมนัส และความคับแค้นใจ ย่อมพ้นไปจากความทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย เพราะฉะนั้นแหละ เธอพึงกระทำความเพียร เพื่อรู้ตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกข์ นี้ทุกขสมุทยะ นี้ทุกขนิโรธะ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา สาธุค่ะ